นุ้ย
นี่แบบปี 2026ว่า อ๋อปี 2025ใช่ไหม
อ่ะ
ก็ดีนะครับรู้สึกว่าพอได้ย้ายเข้ามา
สวัสดีครับ
skill หลายอย่างก็
ครับ
up skill
อันนี้ก็ได้เอาคนค่ะ3 2 1อ่ะเด็กๆทักทายทุกคนค่ะ
และที่สำคัญนะมีโปรเจกต์
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ปีนี้ของเราเรื่องอะไรคะ
ปีนี้เรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ ใช่
ยังไงรับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ผมรับบทเป็นจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ
เจียวพัดเฉยๆ
จิรภัทรเฉยๆจิรภัทรครับ
ผมรับบทเป็นรุทครับ
เรื่องราวยังไงบ้างคะเรื่องราว
ก็
อย่าเล่าจนจบนะไลฟ์นะ
อืม
อย่าว่าแต่พี่ให้เล่าเลยพวกผมยังไม่รู้ตอนจบเลย
พูดใช่ไหม
ยังไงบ้าง
ไม่ใช่ ก็คือจิรภัทรเนี่ยก็จะเป็นคือก่อนที่จิรภัทรจะโดนรถชนนะครับจิรภัทรก็จะเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยครับไม่เอาเพื่อนไม่เอาการเรียนไม่เอาอะไรเลยครับจนเหมือนจิรภัทรโดนรถชนเนี่ยแล้วเหมือนได้โอกาสครั้งที่สองกลับมานะฮะจิรภัทรก็เลยเลือกที่จะปรับตัวให้เป็นคนดีขึ้นเหมือนตามชื่อเรื่องเลยครับ
ผมก็แบบบอกว่า
ครับ
เชื่อแล้วเขาพูดได้ดีมากเลยผมไม่รู้จะพูดอะไร
ไป
ก็ของผมก็รับบทเป็นรุทนะครับในเรื่องนี้รุทก็จะเป็นเรียกว่าคนที่ perfect ทุกอย่างเนียบมากเป็นทั้งประธานนักเรียนแบบทุกอย่างดีไปหมดชีวิตดี แต่ว่า ถ้าเทียบกับผมที่เล่นซีรีส์เรื่องที่แล้วเนี่ยเรียกว่ามันคนละบทมันคนละ way กันเลยเพราะว่ากิจ
คนละบทอยู่แล้ว
คนละบท
ไม่แต่หมายถึงว่าแบบ มันไม่คล้ายกันเลยใช่เพราะว่ากิจเนี่ยในเรื่อง
แตกต่างกันเลยแตกต่าง
Boys in Love เนี่ยคือจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนไม่ค่อยเอาไหนแล้วก็ เป็นคนเหลวเป๋วนิดนึง
ครับ
พอเทียบกันกับเรื่องนี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็
ไม่ใช่เราเลยเหรอ
เออไม่ใช่เป็นตัวเองไปเลย
เป็นเราเปล่า
แต่ถ้าให้พูดจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าเล่นเป็นตัวเองเพราะปกติก็เป็นคนแบบ
อ่า
perfect ทุกอย่างอยู่แล้วใช่เลยไม่อาจจะไม่
perfect อยู่แล้ว
อ่า
ยากมาก
ใช่ไหมคะน้องใช่ไหมคะ
พูดไม่ค่อยเก่งเลยตอนนี้พูดงง
เออ
perfect ทุกอย่างนะคะ
perfect ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไม่งั้นผมคงไม่อยู่ด้วยกัน
เออ
อ่า
จริงๆเรื่องนี้มันก็แตกต่างจากเรื่องที่แล้ว
ครับ
ใช่ใช่ทั้งคู่เลยครับ
พอสมควรเลยครับ
มันมีอะไรที่แบบว่าท้าทายเราบ้างพอแบบเรื่องนี้
ความจริงก็ท้าทายก็คือก็บทเนี่ยแหละครับด้วยความที่บท มันค่อนข้างจะต่างกับเรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลับเป็นคนที่ก่อนถูกรถชนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่เอาอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือปกติจะบอกว่าพอให้เล่นเป็นคนไม่เอาไหนเล่นยาก
มันยากมัน
ใช่เล่นยากเลยไม่เป็นตัวเองสุดๆเลยใช่
ไม่ใช่เรา
จริงไหม
จริงครับจริงครับ
อ่า
ผมก็ เรียกได้ว่าก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ถ่ายซีรีส์ใหม่ๆเนาะใช่เพราะว่า จริงๆแล้วตัวผมก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากเลยขนาดนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่แบบได้เป็นตัวหลัก ก็ยังต้องปรับตัวเยอะอยู่แล้วก็ยังต้องทำการบ้านอยู่เรื่อยๆก็จะพยายามให้ดีที่สุด
เหมือนกันครับ
เรื่องนี้เราจะได้ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนอะไรบ้างคะมันเขาเหมือนเวิร์กช็อปอะไร
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ขั้นตอน ถ่าย teaser เพิ่งจบไป
ใช่ก็พวกเราเพิ่งถ่าย pilot จบไปไม่นานนี้เองก็
ใช่
กำลัง คุยกันอยู่ดีกว่าว่าจะเอายังไงต่อ
กำลังคุยกัน ใช่ครับ
ก็คือแบบว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ที่ทำมา
แต่นอกจากพวกเราเนี่ยยังมีน้องๆอีก
ใช่ใช่คือ
จำนวนมากเลย
เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่านักแสดงน่าจะเยอะสุดในรอบนี้แล้วนะใช่ไหมเรื่องเรา
ใช่ประมาณ 228 คน
ใครบ้างใครบ้าง
200 คนเยอะไปหน่อยอะไรนะฮะ
อะไรนะ
โหมี น้องๆจาก
จาก
Thailand School Star มีจาก Pocket Idol มาเต็มเลยครับแล้วก็มีเคนจิยังมากับพวกเราอีก
ป๊อกกี้ไอดอล มาเต็มเลย เคนจินี่เพื่อนเรา
ใช่ก็เรียกได้ว่าหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย ก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานร่วมกัน
ได้เจอ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับก็จริงๆแล้ววันถ่าย
เจอแล้ว
pilot พวกเราก็ได้ไปเจอมาส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าด้วยความที่อาจจะยังตอนนั้นยังเคาะนักแสดงไม่เสร็จก็เลยพอตอนนี้ได้
ไม่เสร็จ
ครบทุกบทแล้ว
ครับ
ก็ได้เพิ่งมาเจอกันจริงๆแล้วคือเหมือนยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยแต่วันนี้ก็พอได้พูดคุยกันบ้างก็
ใช่ แต่ความจริงมีรุ่นน้องโรงเรียนเราด้วยนะคนหนึ่ง
หรอ
ใช่ชื่อว่าน้องใหม่ไทย มาจากป๊อกกี้ไอดอล
สาธิตจุฬา
มันเคยเห็นใช่สาธิตจุฬาเคยเห็นน้องมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็สายเลือดเราที่มาอีกแล้ว
ใช่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
แล้วแบบเป็นพี่แล้วนะ
เราเป็นรุ่นพี่แล้ว
คือผมว่าผมก็เป็นรุ่นพี่มาสักพักแล้วนะตั้งแต่เล่นเรื่องที่แล้ว
แต่ผมไงผมเพิ่งได้เป็นอ่ะ
ใช่รอบนี้เขาก็จะได้เป็นพี่มิกบ้างละ
พี่มิกแล้ว
ที่ผ่านมาเป็นน้องมิกแต่นี้คือแบบ
แล้วมีก็เป็นน้องมิกของพี่ลุงอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นอยู่ตลอดนะยังเป็นอยู่ตลอดนะแต่ว่าพอมาเจอน้องๆมิกก็จะเริ่มแบบ
สุขุมแล้วไง
สุขุมละเป็นแบบพี่โตแล้วใช่ใช่ก็อาจจะแบบงองแงงงองแงงไม่ได้ละต้อง
ต้องคีปลุกนิดนึง
ลุกนิดนึงใช่ใช่ใช่
จะได้ชมช่วงไหนเหรอ
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ ก็ รอติดตามนะครับ
รอติดตาม
แต่ว่าอาจจะไม่น่าจะนานเกินรอ
ครับ
อุ้ย อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่
ผู้กำกับ
พุ่มกับครับ
เป็นไงคะถ้าพวกเรากับผู้กำกับ
อุ้ย เรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวคือ ไม่จริงๆรู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวเพราะว่า ผลงานเขาเนี่ย ดังทุกเรื่องโอ้โหประสบความสำเร็จทุกเรื่อง พวกเราก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ใช่แล้วก็ดีใจมากๆแล้วพี่นิวก็เป็นคนที่น่ารักมากนิสัยดีมากแล้วก็สนุกมากเลยครับพี่นิว
ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ
ตอบเหมือนเดิมครับตอบเหมือนเดิมจริงๆทำงานพี่นิวสนุกมากแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ผมอยากไปกองเลย
ใช่ก็ทำงานกับพี่นิว ก็สุดยอดนะสนุกมากเป็นการไปกองที่ enjoy มากๆบวกกับมีน้องๆอะไรเงี้ยก็เราก็ได้
สภาพแวดล้อมดีเนาะ
สภาพแวดล้อมดีมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับ
มือทอง
มือทองเบอร์ต้นๆของประเทศ คือของโลกนี้ไปเลย
ย้ายมาอยู่ข้างนี้แล้วนะ
อ่
เอ้ยเราสองคนนะเพิ่งกลับมาจากงานเป็นเดบิวต์งานใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืมใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โห
สนุกสนานมาก
สนุกมากคือตอนนี้ใจผมยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย
นี่
เพราะว่าสนุก
หมายถึง
อ๋ออยู่ที่คุณด้วยอยู่ที่คุณด้วย
อ๋อตกใจหมดเกือบละ
ก็สนุกมากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็นับว่าเป็นแฟนมิตแรกของพวกเราเลยด้วยแบบ
ใช่ที่เป็นในต่างประเทศ
ที่ในต่างประเทศใช่ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
ใช่คือแฟนๆทุกคนเนี่ยคือ ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากตอนไปถึงสนามบินอะไรเงี้ยโอ้โหผู้จัดการออกมาบอกว่ามีแฟนๆมารอนะนิดนึงนะ
ใช่ใช่ มีคนนิดนึงนะมีแฟนมาร้อยนึงนะเดินออกไปโอ้โห
พอไปโอ้โหกระหึ่มซัมเมอร์เซลเลยอ่ะ
ตกใจเลยเนาะ ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าจะได้
เจอกันอีกนะ
เจอกันอีก
เดี๋ยวได้เจอแน่เพราะว่า ผ่านที่กับคุณกับท่านนะ
นี
ไป
่ คาดหวังเลยนะเนี่ยนี่คาดหวังเลยนะ โอ้โห
ซึ่งแฟนมีตเนี้ยคือพี่นิวจะขึ้นไปด้วยเลย
ใช่พี่นิวจะขึ้นไปร้องเพลงเลยแฟนมีตนี้
งั้นเอาเหมือนเดิมครับ
ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง <laughs> ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับเจียพัฒน์จะเป็นเด็กดี
ครับ
Good Boy Series ครับ
ก็ฝากด้วยครับเพราะว่าแล้วเรามาลุ้นกันว่าจิรภัทรจะสามารถเป็นเด็กดีได้หรือไม่ครับ
แล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
ปีหน้าเป็นปี
ขอบคุณนะครับ
ครับ
หน้ามา พร้อมยัง หนึ่งสองสาม อย่า
อ๋อยังอาจจะยังนะ
ยัง สองสาม